ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ เพิ่มความคมชัดให้กับเกม Play 2 นะครับ แต่ไม่ได้ทำให้เกม Play 2 เป็นระดับ Full HD หรือ HD พวก 1080 720 ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า Play 2 มันส่งได้แค่ 480 ตัวเกมเขาก็ส่งได้แค่ 480 นะครับ แต่อันนี้จะเพิ่มความคมชัดเข้าไปอีกนิดนึงของจาก 480 ให้ขึ้นความคมชัดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เครื่องผมอะตัวหนาไม่มีนะครับ แต่ว่าเป็นจะใช้ตัวบางทำลองตัวเมมตัวนี้ให้ดู เพราะว่าการใช้งานจะเหมือนกันครับ ก็ ทำการเสียบเมมเซฟ Play 2 เลยนะครับไม่ใช่เมม GSM ตัวนี้ที่ช่องเซฟ Play 2 ช่องแรกเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องของคุณเป็นรุ่น 5 ก็เสียบที่ช่องเซฟช่องแรกเลยครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใส่สัญญาณ PS2 to HDMI แบบนี้นะ เมื่อเสียบไปแล้วหน้าจอทีวีต้องขึ้นคำว่า Free Mac Boot แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าเสียบไม่ดีนะครับ เมมสัมผัสไม่ดีให้ขยับแล้วปิดเปิดเครื่องเสียบใหม่นะครับ มันต้องขึ้นแบบนั้นนะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็ที่หน้านี้เมื่อเข้าแล้วอย่ากดอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ปล่อยมันผ่านไปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากตั้งค่าเองคุณกดได้ครับนะครับ โอเค ผมมาต่อเรื่องสัญญาณภาพนะครับ ใช้ตัวแปลงแบบนี้นะครับ PS2 to HDMI หรือสาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย 3 หัวแบบนี้สาย AV เหลืองขาวแดงไม่ได้นะครับ มันไม่มีผลอะไรกับการแปลงสัญญาณภาพนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้ผมตั้งค่าให้หมดแล้วเป็น 1080i นะครับ ซึ่งจริงๆไปไม่ถึงหรอก แต่เขาเหมือนกับโปรแกรมมันทำให้เรารู้ว่ามันเพิ่มความคมชัดเท่านั้นเองนะครับ แต่เอาจริงไปไม่ถึง นะครับ ถ้าต้องการจะ ตั้งค่าเองทำได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีตั้งให้ แต่อย่าเซฟนะครับ R2 คือเมนูเซฟนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจก็อย่าเซฟ แต่ถ้ามั่นใจในสิ่งที่คุณตั้งก็กดเซฟได้เลยนะครับ เพราะถ้าเซฟแล้วสิ่งที่ผมตั้งค่าก็จะถูกหายไปเท่านั้นเองนะครับ วงกลมนะครับ ถ้าคุณจะตั้งค่ากดปุ่มวงกลม อันนี้จะเปลี่ยนเป็น NTSC เป็น PAL PAL เป็น NTSC นะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมเปลี่ยนของ Play 2 ก็คือ 480 720 1080 อะไรประมาณนี้ มันจะมีค่า choice ตรงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาเรากดตรงนี้ ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนถึง 1080i ที่ผมคิดว่าอันนี้ค่าดีที่สุดนะครับ หลักๆคือ Play 2 ใช้ที่สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมคือจอ VGA นะครับ เอาตามที่มันเขียนเลย VGA น่าจะเป็นจอคอม ซึ่งผมไม่ได้ต่อสายจอคอมไม่มีอุปกรณ์ครับ ส่วนกากบาทคือเกม Play 1 PS1 ซึ่งผมไม่ เอาเครื่อง Play 2 มาเล่นเกม Play 1 ดังนั้นตรงนี้ผมจะไม่ลอง หลักผมจะลองแค่สี่เหลี่ยมก็คือ HDTV หรือวงกลมเปลี่ยน NTSC เป็น PAL PAL เป็น NTSC แต่ไม่ได้ทำให้ภาพชัด แค่เปลี่ยนระบบ หลักๆก็เลยใช้แค่สี่เหลี่ยมนะ เมื่อเอาค่าที่ผมตั้งแล้วนะครับ ก็ใส่แผ่นได้เลยครับ คุณก็กดปุ่มล่างเพื่อ เอาถาดเลื่อนออกแล้วก็ใส่แผ่นนะครับ ทำนองเดียวกับผมเปิดฝานี่แหละครับ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็เก็บแผ่นเข้าไปนะครับเท่านั้นเอง แล้วก็ทำการกดปุ่ม Start ได้เลยครับ ไม่ต้องไปกดอะไรแล้ว เพราะว่าผมตั้งค่าให้หมดแล้ว เอาตามที่ผมตั้งนะครับ กดปุ่ม Start ได้เลย รอเข้าโปรแกรมครับไม่ใช่ รอเข้าเกมครับพูดผิด เกมบางเกม มันไม่รองรับกับโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่มีทุกเกมรองรับ บางทีเกมเดียวกันแต่แผ่น คุณซื้อแผ่น write มา บางแผ่นใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นปั๊มบางแผ่นใช้ได้ บางแผ่นก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่การเขียนของแผ่นตัวเกมด้วยนะ จากที่ผมลองนะครับ แต่ส่วนใหญ่แผ่นปั๊มมักจะได้ครับ ส่วนอันไหนถ้าลองแล้วไม่ได้ก็แสดงว่าโปรแกรมมันไม่รองรับนะครับ ก็ผ่านไปเลยนะครับ เนี่ยของผมเข้าไปให้ได้นะครับ เข้าได้ปกติ ส่วนจอจะเป็น widescreen 16:9 แบบนี้ไหม ผมลดเสียงแป๊บนึงจะเป็น 16:9 แบบนี้ไหมมันแล้วแต่เกมครับ ไปตั้งที่ Play 2 ไม่ได้ครับ เพราะ Play 2 ไม่มี เมนูปรับตั้งค่า ขนาดจอนะครับ ถ้าจะปรับต้องไปปรับที่ option ของตัวเกมถ้าเขามีนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีก็ปรับไม่ได้นะครับ หรือไปปรับที่ทีวี ตั้งค่าที่ทีวีขนาดของจอนะครับ ปรับได้ 2 อย่าง อย่าง option อย่างเงี้ยในตัวเกมบางเกมมันอาจจะตั้งค่าเป็น widescreen อ่ะคุณก็ลองไปเปลี่ยน widescreen ดูภาพมันก็จะบีบให้ เพราะอันนี้มันตั้งขยายเป็น 16:9 ให้อยู่นะ โอเคนะครับ หลักใช้งานก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียบแค่เมม GSM เข้าไป แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่
เสียใจอะไร
ก็แค่เสียบเมม GSM เข้าไปตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ครับ ผมเสียบอยู่นะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับ รอเข้าโปรแกรมครับ การเข้าโปรแกรมมันต้องขึ้นคำว่า Free McBoot ที่ตรงนี้นะ ถ้าไม่ขึ้น แสดงว่ามันเข้าโปรแกรมไม่ได้นะครับนี่ครับ หน้าจอต้องเขียนว่า Free McBoot แบบนี้นะ พอมันเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะเข้าโปรแกรมให้ หน้านี้ไม่ต้องกดครับปล่อยผ่านไปเลยนะครับ เพราะถ้ากดเป็นการล้างที่ผมตั้งค่าจบแค่นี้ครับใส่แผ่นเลย คุณก็กดผาดเลื่อนให้ออกมาแล้วก็ใส่แผ่นเก็บถาดเข้าไป แล้วคุณก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ
ตอนนั้นก็ได้ปั๊มอารมณ์ชั่ววูบ ข้าไม่ได้คิดจริงจัง
โอเคครับเข้าเกมแล้วนะครับ อย่างที่บอกเกมไหนเข้าไม่ได้ แต่ว่าเกมนั้นไม่รองรับโปรแกรมผ่านไปได้เลยครับ โอเคนะ ตัวเมม GSM ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้นะครับ